หมูกระทอกับวิโอเลตวอเทียค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ
้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวิโอเลตนี่เปิดเผยได้มากน้อยแค่ไหนหรอคะก่อนอื่น
เรียกว่าปิดส่วนไหนดีกว่าอ๋ออ๋อขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
เคยแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งตอนสมัยประถมแบบ
เออ
puppy love มากๆ
เออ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 
ฉันชอบคนนี้มาก ห้ามใครชอบชอบตั้งแต่ปสองถึงปห้าปหก
เดียวด้วยเหรอ
นานนะ
แล้วเขาไม่เอาเราเหรอ
ไม่เลย
อุ้ย
คือไม่เคยเล่าที่ไหนเลยอ่ะ
มัธยมอ่ะ
เด็กๆอย่าเอาตัวอย่างนะพี่แรดมากเลยอ่ะ
ไม่มันเขาเรียกว่าเรียนรู้เรียนรู้ได
ค่ะ
้
ใครข้างรักกว่ากัน
ไม่รู้อ่ะ
ตอบตัวเองเถอะ
เออเออวีก็ได้วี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 
ตอบตัวเองได้
ตอบตัวเองเถอะ
จริงเหรอแต่วีก็รู้สึกว่าก้าวก็หลงวีนะ
ว้า
ว้า
ว
วต้องเป็นคนสวยประมาณนึงเลยนะ
กินหมูกระทะบ่อยไหมคะเนี่ย
ไม่บ่อยค่ะ แต่กินเรื่อยๆค่ะ <laughs> แต่ไม่บ่อยแต่ไม่บ่อย
พี่แป๊กเขาก็กินไม่บ่อยค่ะแต่เขาได้กินเรื่อยๆ
ใช่เพราะว่า
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะ
อ้าว
แรงมากนะ รายการหมูกระทอล์กเนี่ยมันเป็นรายการแบบชวนคุยเรื่องความรัก
ค่ะ
คุณวิโอเลตนี่เปิดเผยได้มากน้อยแค่ไหนหรอคะก่อนอื่น
เรียกว่าปิดส่วนไหนดีกว่าคะอ๋ออ๋อขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
ก็เปิดอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดหมดเพราะเราก็รู้สึกบางอย่างเราก็อยากให้เขาโฟกัสงานเนาะอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ มีทานไม่ทานอะไรไหมคะ
กินทุกอย่างเลยค่ะ
กินทุกอย่างนะ โอเค อ่ะ เอาไปเลย ไม่ใช่
อ้าวหูดิบมากเลยค่ะเมนู
วิโอเลตวอเทียนี่มีแฟนคนแรก ตอน
ทำอย่างนี้เลยเหรอเคยแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งตอนสมัยประถมแบบ
เออ
puppy love มากๆว่า
เออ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 
ประถมเลยเหรอ
ประถมตอนนั้นอยู่ปสองแล้วก็บอกเพื่อนทุกคนในห้องว่าฉันชอบคนนี้มากห้ามใครชอบ
เลิศอีเด็กปสองคนนี้
จริง inner
และ
มันเลิศ
ตัวแม่
แล้วเด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยรำคาญเรามากเพราะเราก็จะพยายามแบบไปเล่นกับเขาแล้วเขาก็ไม่อยากเล่นด้วยอย่างเงี้ย
เดียวด้วยเหรอ
ชอบตั้งแต่ปสองถึงปห้าปหก
นานนะ
ใช่ชอบคนนี้อยู่คนเดียวเลย
แล้วเขาไม่เอาเราเหรอ
ไม่เลย
แล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็ต้องเข้าใจว่าเด็กและผู้ชายมันแบบมันยังไม่สนใจไงในวัยนั้นน่ะนึกออกไหม
แล้วถ้ามีคนไปจอแจเขาแล้วทำยังไงอ่ะ
คือจริงๆอ่ะมีเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน
อันนี้เขาบินมาละ
ค่ะ
ว้าวแขกเซอร์ไพรส์นะคะแต่เขาจะลอยตัว
ไม่แค่จะบินมากับ
เอ้ยแขกรับเชิญ
ลงมา
เฮลิคอปเตอร์
คนนี้หรือเปล่า
แรงมาก
อ่ะยังไงนะ แล้วคือเขารู้ตัวไหมว่าเราชอบเขา
รู้ทุกคนรู้ค่ะทุกคนรู้ว่าเราชอบเออแล้วก็เลยนั่นแหละเขาก็เลยไม่ชอบแล้วเพราะเราอ่ะมีอยู่ตอนหนึ่งที่แบบว่าเราไปแอบรู้ว่าเขาแอบชอบเพื่อนอีกคนในห้องแล้วเราก็รู้สึกเสียใจมากว่า
ทุกคนรู้ว่าเราประกาศ อืม เออ
ทำไมต้องชอบคนนี้ด้วยทำไมไม่ชอบเราอะ
เพราะฉันบอกชอบก่อนนะ
เราชอบมานานแล้วนะอย่างเงี้ย
นะ
ของวีคือเรียนนานาชาติ
เรียนไทยเรียนโรงเรียนไทยเลย
อืม เพิ่งคุยกับน้องมาน้องเรียนโรงเรียนไทยเลย
หร
ใช่
ใช่
อ
มัธยมคือรัฐบาลคุณติ่งหูเลย
ว้าว
เออ แล้วมันไปแบบอ่ะพอแล้วคนเนี้ยไม่เอาแล้วตอนไหนเหรอ
ก็ตอนแบบปหก
เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไปมีรักอื่น
เพราะว่าเราไปชอบรุ่นพี่อีกคนนึงแทน
ฮ่า
<laughs> นี่ไง เห็นไหม
มันสูตรสำเร็จโรงเรียนแบบมปลายสุดๆเลยอะ
ใช่ในเมื่อเธอไม่เอาเรา
ก็เราชอบมาตั้งหลายปีสามปีอะเนาะเธอไม่เคยมองเราเลยเราก็เลยนั่นแหละ
เออ เออ
เสียใจด้วยนะ Feel puppy love
ค่ะใช่
แต่แฟนคนแรกอ่ะ
แล้วคือ คือคนต่อจากคนนี้เลยปะที่
ที่ไม่กล้าพูดอ๋อเห
ไม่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 
หรอ
รอ
ไม่รู้ว่าไม่ควรพูดขนาดไหนเพราะว่าก็แบบว่า
ขอตบทีหนึ่งได้ไหม
แล้วพยายามไม่เล่าด้วยนะ
เพราะอะไรก่อนอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไร
เรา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 นับแฟนคนแรกจากอะไร
หูแดงเลยอ่ะ
ไม่ยัง
นับแฟนคนนับแฟนคนแรกจาก
อ๋อ
จากที่เรียกว่าเป็นแฟน
การตกลงเป็นแฟนกันสิ
ป หก ค่ะป หกมีแฟนคนแรกเป็นป
โอเค
หก แฟนคือแบบโตกว่าเยอะอะ
หรอ
แบบว่าขึ้นรถนักเรียนเดียวกันแฟนอยู่ที่ม สี่ อย่างเงี้ยเด็กป
ปหกกับมสี่ไม่เยอะไม่
หก
ไม่ถ้านับตาม
เยอะ
ถ้านับไปตาม
อายุไม่เยอะ
แต่
เออ
แต่ถ้านับตามลำดับชั้นน่ะ
ถ้านับในวัยนั้นน่ะเยอะมากนะแล้วก็
เยอะ
เออ
เข้าใจเลยว่าทำไมพ่อถึงเป็นห่วงมาก
ห่วงห่วงสิ
ก็ แต่ใช่เพราะว่าเนอะว่าในวัยแบบผู้ชายวัยรุ่น
ก็ต้องห่วงสิ
ห่วง
วัยนั้นมันแบบจะทำอะไรลูกฉันหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้นึกออกไหมแต่สุดท้ายก็แบบคบแป๊บเดียวมากคบแบบเด็กแบบหลักเดือนอะสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่าหลักมัน
ฝั่งมัธยมอ่ะ
ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยอะเด็กๆอย่าเอาตัวอย่างนะพี่แรดมากเลยอะ
ไม่มันเขาเรียกว่าเรียนรู้เรียนรู้ได
ค่ะ
้
กินสามชั้นปะ
ขอบคุณค่ะกินกินค่ะ
หรอ
ทำไมอะ
บางคนเขาก็ไม่กินอ่ะพี่ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
กิน
<laughs> อันนั้นก็คือนับว่าเป็นแฟนคนแรก
ก็ประมาณนั้นแหละแบบคบหลักเดือนที่แบบเรียกว่าตกลงเป็นแฟนกันที่แบบว่ามีการอุ๊ยเป็นแฟน
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อะไรเงี้ยเออ
แต่ชุ่มชื่นหัวใจนะ
ก็ไม่มันสั้นๆเองอ่ะมันแบบสองเดือนอะไรเงี้ยปิดเทอมก็เลิกแล้วย้ายโรงเรียน
อืม
<laughs> แต่เลิกกับเขาคือตอนนั้นอยู่ต่างประเทศด้วยเลิกกับเขาก็คือ
พอดเกาหลีสุดๆเลยอ่ะ
ทำไมถึงเลิกกันงะ
ก็
หรือบินไปเรียนต่างประเทศ
ก็เป็นประเภท
ไม่คือย้ายโรงเรียนเฉยๆแล้วแบบว่าตอนนั้นอยู่ต่างประเทศแบบเหมือนปิดเทอมไงเราก็ไปต่างประเทศที่บ้านพ่อแล้วก็เปิด
อืมอืม อืม อืมอืม
เอ็ม เอส เอ็น
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอืมพอแล้วเราจะย้ายโรงเรียนแล้วแล้วเราก็เลยเลิกกันเถอะอย่างเงี้ยผ่าน เอ็ม เอส เอ็น
ก็เป็นคนสวยประมาณนึงเลยนะ
อ่ะลืมบอกเลยนะคะตอนนี้อยู่ที่ร้านเมียหลวงหมูกระทะนะคะท้ายซอยอ่อนนุชเป็นร้านที่พี่เคยสั่งไปกินที่บ้านแล้วอร่อยก็เลยแบบมากินที่ร้านแล้วแบบ
ใช่
อร่อยจริงอืม
เลิศเห็นไหมและสะอาดด้วยจะบอกให้จริงแบบเนี้ยเขาจัดแบบจัดจงจัดจานเออสะอาดสะอ้
อืม
ดูดีเชียว
านเออ อ่ะต่อสิได้ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับความรักบ้างไหม
อันนั้นน่ะได้เรียนรู้ถึงการหึงหวง
อืม
ฟังดูมีบทเรียนหน่อยคือ
น่าสนใจ
<laughs>
พี่เขาโตกว่าเงี้ยแล้วเขาก็มีพี่เพื่อนผู้หญิงที่เขาสนิทในห้องเงี้ยแล้วเขาไปยืนคุยแล้วเราก็รู้สึกเป็นเด็กอ่ะมันไม่เข้าใจแล้วเราก็แบบหวงอย่างเงี้ย
อืม ห่วง
หวงอ่ะ
ช่างห่วง
ทำไม ทำไมต้องคุยกับคนนี้อย่างนี้ด้วยแล้วเหมือนพอเขาโตกว่าเขาก็เลยแบบเฮ้ยมาหึงแบบนี้ไม่ได้นะเขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราก็เลยแบบอ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค
อืมอืม อื ม
อ๋อ
ผ่านคนนั้นมาคนถัดมาห่างกันนานไหมคะ
คุณทำอย่างนี้เลยเหรอวิจะบอกว่าวิเป็นคนมีแฟนมาเยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าคือเพราะว่าด้วย mentality
ด้วยเราสวย
ไม่ใช่ mentality ตอนเด็กด้วย mentality ตอนเด็กว่าอ้าวคบดิเดี๋ยวก็เลิกอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องคิดมากเหมือนแบบอ้าวขอเธอขอฉันเป็นแฟนได้ดิได้ดิแล้วเดี๋ยวก็เลิกได้ไม่เป็นไรก็แค่แค่นั้นอะ
เลิศนะมันคือ inner คนสวยเอา
จริง
ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้สวยแต่ว่าถ้าเรามี inner เนี้ยเราคือ inner คนสวยละ
เรา hot ไหมมีช่วงไหนที่รู้สึกว่า ว้าวช่วงนี้ฉันออร่าจังเลย
ก็ทุกช่วงนะ แต่แต่วีไม่ใช่
เอาไงดีเราเอาไงกับแขกคนนี้
ฉันขอเรียกแท็กซี่กลับบ้านเลยฉันรู้สึกไม่ enjoy ละ
ถ้าในยุคนึงมีการปาหินวันนี้เราจะปาลูกชิ้นชีสใส่ยายวีค่ะเป็นสงครามค่ะ
แต่วีเป็นคนที่ถูกจีบน้อยนะ
โห
ใช่วีเป็นคนที่ถูกจีบน้อย มีความมั่นใจบางอย่างพุ่งจนเขาอาจจะตกใจนิดหน่อยว่านี่มั่นใจขนาดนี้ได้ยังไงแต่สุดท้ายอ่ะคือวีก็รู้สึกว่าวีได้เรียนรู้เองว่าจริงๆแล้วจีบผู้ชายก่อนได้ไม่เป็นไร
เออเข้าใจไหมไม่จีบผู้ชายก่อนได้ไม่เป็นไร วันก่อนพี่เพิ่งคุยกับเพื่อนพี่คุยกับผู้ชายผ่านแอปเหมือนปัดแอปได้แล้วก็คุยกับเขานี่ก็บอกว่าให้นัดเจอเร็วๆเลยมันก็บอกว่าไม่ได้นัดเจอเร็วก็ไม่ใช่
มันเจอได้เลยแต่ก็เจอในที่ที่แบบว่า public เจอแบบร้านกาแฟอะไร
ใช่แล้วฉันก็ถามว่าแล้วฉันก็ถามว่าอ่ะแล้วเธอไม่เจอกันเธอคุยอะไรก็ถามว่ากินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย
เราต้องกินข้าวแล้วเพราะว่าเขาหิว
ซื้อรถเรายังต้อง test drive เลยเนี่ยออกปะ
เออน่าจะคนละความหมายกัน
อ๋อ
เมื่อเมื่อตอนที่เราคุยใน Sunday อะวีเอาเรื่องประสบการณ์ความรักมาเขียนเป็นเพลงเยอะด้วยยี่สิบเพลง
ประสบการณ์เรามันเยอะสุดๆเหมือนกันนะเราแค่ซอยเรื่อง
อืมน่าใช่เรื่อง
ซอยเรื่อง
หนึ่งคนสามารถเล่าได้หลายมุม
อ่าเราแค่ซอยเรื่องออกมาเราแค่ซอยเรื่องออกมา
เข้าใจเข้าใจ
แย่แล้วฉันทำอะไรลงไป ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ
เออใช่ไหมเพราะมันมันคือช่วงการศึกษากันเพราะฉะนั้นเราจะมีแฟนเยอะแฟนน้อยก็ได้หมด
ใช่
ทีนี้พี่อยากรู้วีเป็นคนจีบคนก่อนหรือว่าถูกจีบก่อนในช่วงแบบความรักแบบช่วงก่อนก่อนหน้านี้
มีทั้งสองแบบแต่วีรู้สึกว่าวีเชื่อเรื่องต้องรู้จักกันก่อนที่จะเริ่มจีบกัน
อ่า
อยู่ๆก็มาจีบฉันโดยที่ฉันไม่รู้จักเธอมันก็มีความแบบยังไงวะอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ต้องมีความแบบมี sense ของความเป็นเพื่อนกันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนสเปคปัจจุบันกับอดีตคือไม่ตรงกันเลยนะ
จริงหรอ
เมื่อก่อนชอบคนเลว
คนอะไรนะ
คือแบบ
แล้วปัจจุบันมันไม่เลวเหรออีคนเนี้ย
ไม่คนนี้น่ารักมากด้วยวัยเด็กของเราเราก็จะรู้สึกว่าเราชอบคนแบบแบบติด bad bad นิดนึงทรง bad bad นิดนึงเพราะว่าเอ้ยท้าทายดีซ่าๆหน่อยแล้วก็มีความเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเขาจะเปลี่ยนให้เราอะไรเงี้ยแบบเราจะเป็นข้อยกเว้น
เราเสพติดการ challenge
คือเราดูนิยายมาเยอะอ่านนิยายแจ่มใสมาเยอะมากดูหนังมาเยอะมากเนอะออกปะหนัง rom-com อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเกิดสิ่งนั้นกับเราต้องสร้าง conflict ให้ตัวเอง
ปวดหัวเร็วสุดแค่ไหน
เอาเป็นว่านิสัยไม่ดีอ่ะนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่เอา
น่ารักไม่น่ารักละ
ก็คือแต่งหญิงใส่เรา เดินมาถามว่าฉันสวยไหมวันเนี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ฉันกับเธอวันนี้
ฉันเป็นตัวแม่อย่างเงี้ย
น่าจะแบบคนเรายังไม่โตพร้อมกันอะไรเงี้ย
อ่า
แบบแบบอาจจะมีมุมที่แบบเขามีมุมนิสัยไม่ดีของเขาอยู่ แล้วเราก็แบบดันรู้สึกเราเจอเขาในช่วงที่ไม่ดีของเขาเลย
อ่าอุ้ยเนี่ยคนมันมองโลกในแง่ดีอะเนาะ
แล้วตอนนี้
หน้ากล้องอะเนาะเลยไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำ
เผื่อเขาดูเนาะเผื่อเขาดูอยู่
เหมือนกันค่ะ
เคยอกหักจากการถูกบอกเลิกไหม
เคยค่ะ
หรอ
แบบเหมือนเขาเปลี่ยนไปแล้วเราเห็นแล้วอะแล้วก็แบบเอายังไงอะเธอแบบเฮ้ยมาเจอกันหน่อยไหมช่วงนี้แบบไม่ได้เราต้องไปเล่นฟิตเนสกูอ้าวมึงก็ไปเล่นฟิตเนสสิมึงจะไม่มาเจอกูเนอะวะแต่สุดท้ายก็เลยแบบเอออะขอคุยหน่อยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้แล้วแหละว่าเออทรงนี้แบบเยวีมันมาละแล้วก็เลยถามว่าเออเอาไงอยากเลิกใช่ไหมอะอยากเลิกได้
เขายื้อไว้นานไหม
จำไม่ได้แล้วอะพักใหญ่แล้วนาน
ไม่ไม่ยืนนะ
ไม่ยืนนะก็เนี่ยเขาไปเลยเขาไปเลยไง
เขาก็เลยบอกขอบคุณครับ
เขาไปเลยไง
ไปสักทีเออ
และแล้ววีอกหักนี่เป็นเวอร์ชั่นไหนวะ
อุ้ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าต้องทำงานช่วงนั้นแบบมีชื่อเสียงแล้วไงเริ่มเออแล้วก็เลยไม่ได้เศร้าแบบจริงๆขนาดนั้นหนึ่งปีต่อมาค่อยอยู่ๆวันหนึ่งก็
หูหน้าเหมือนกันเนาะ
ตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นแล้วก็เขียนเพลงตอนแรกก็เศร้าเขียนเพลงเขียนเพลงเศร้าแล้วอุ้ยมัน dark มากเลยก็เลยแบบอ่ะปล่อยไปก่อนหนึ่งปีต่อมาเขียนเพลงต่อแล้วแบบอุ้ยเพราะมากเลยเพลงนี้เรารู้สึกเราชอบมาก
ตัดสินใจส่งไปให้เขาฟัง
หรอ
เออแบบว่าเนี่ยเธอฟังเออแบบเหมือนเราก็รู้สึกมันเป็นเพลงที่ดีนะแบบว่าแล้ว react เขาคือแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะแล้วในหัวเราก็เลยแบบเออเออกูคงยังไม่จบของกูเองแหละอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบอ๋อโอเคเข้าใจละอยู่ๆก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็โทรไปหาเพื่อนว่ามึงกูอกหัก
ปีนึงแล้ว
ปีนึงแล้วเพื่อนก็งงว่ามึงอกหักจากใครวะ
แล้วตอนไหนเริ่มตอนไหนนะ
เพิ่งรู้ตัวว่าแบบไม่ได้ฮีลตัวเองให้จบเหมือนไม่ได้ไม่ได้ปล่อยวางออกไปจริงๆ
กลับไปคิดถึง
เ
เธอนึกถึงภาพพล็อต เอ็ม วี ดิคือมันเป็นภาพอกหักแล้วยายบีก็แต่งเพลงใช่ไหมแต่งเพลงเสร็จปุ๊บแล้วภาพก็ดำเขียนว่าหนึ่งปีผ่านไปแล้วภาพก็สว่างขึ้นมายายบีร้องไห้ ฉันอกหักฉันคนนี้เมื่อปีที่แล้ว เรามี reaction แปลกๆไหมที่กลับไปมองว่าตอนเราอกหักแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันทำอันนี้ทำไมวะฉันทำอันนั้นทำไมวะอะไรเงี้ยมีบ้างไหม
ไม่คิดว่ามีอะไรที่แปลกๆแบบนั้น
อืมอืมอืมกินเหล้ากับเพื่อนไหม
ก็มีอันนั้นปกติป่ะ
อันนั้นปกตินะปกติแต่เราเมาถึงขั้นสุดๆไปเลยไหม
ไม่
หรอ
แต่จะมีจะมี moment ที่แบบกำลังเมาเมาสนุกสนุกอยู่ดีๆตอนนั้นแบบใหม่มากแบบเพิ่งอกหักใหม่ๆ
แผลสด
แผลสดมากอยู่กับเพื่อนกำลังสนุกอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเราก็เราก็นึกถึงเขาขึ้นมา แล้วก็รู้สึกไม่ดีเลยแล้วเราก็เลยบอกเพื่อนว่าขอกลับนะ เพราะว่าเพราะเรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้ต่อไม่ไหวเราอยากกลับไปร้องไห้
อันนี้เป็นอะไร
เป็นไรเป็นไร ไม่คือเพื่อน
กว่ากูจะเอากว่ากูจะขอผัวกูออกมาค่ะ
แต่แต่คือเพื่อนก็แบบว่าไม่เอาไม่อยู่ต่อแบบสนุกมากอะไรเงี้ย
แต่ก็เข้าใจ mood นั้นนะ mood ที่แบบเรา
มันมี moment ที่อยากอยู่คนเดียวใช่แบบเหมือนก็แบบได้อยู่กับคนเยอะๆแล้วแต่สุดท้ายมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์เราขนาดนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราขอกลับได้ไหม
อีแป๊กเรียกพี่ออกไปเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยค่ะวันที่มันอกหักครั้งใหญ่
จริงๆ
เจ็ดวันเจ็ดคืนเลยจริงๆพี่กินเหล้า
ไม่ต้อง
รอ moment ที่เมื่อไหร่จะอยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
พี่อยู่กับมันเจ็ดวันเจ็ดคืนพี่หาย ใจออกมาตัวเป็นกลิ่นเหล้าเพราะแดกเหล้ากับมันอยู่เจ็ดวันวี
ไปอ่ะไม่ได้คุยกันด้วยนะ ไปนั่งกินแล้วก็
แล้วก็ดูมันร้องไห้
เรื่อยๆนี่ไม่ต้องการต้องไม่ต้องพูดอะไรอย่าพูด
นั่งดูมันร้องไห้
อ้าวโอเคแต่ถ้างั้นเป็นเพื่อนที่ดีนะ
ใช่ก็เป็นนะฉันก็ไป enjoy ของฉันแล้วฉันก็ไม่รู้จะปลอบอะไรแล้วเพราะวันที่สามก็หมดเรื่องปลอบไปแล้วนึกออกไหม
พูดแบบเดิมๆไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ วันที่สี่ก็เอาร้องเลย
เออร้องเลย
ร้องเลย
ออกปะ
แล้ววันที่เจ็ดก็รู้สึกว่ามีกูมีงานนะกูมีงานต้องทำบ้างเอาเท่านี้ละพอละ
นี่รู้สึกว่า moment อกหักเป็น moment ที่สนุก
ใช่เป็น moment ที่เราได้รับความรักจากเพื่อนๆเยอะมากได้ทำอะไรติงตองติงตองออกไป
ใช่ จริง
ที่สร้างความทรงจำให้ตัวเราเองมาเล่าในอดีตต่อมาก็แบบเออ
มันเป็น moment ที่ปกติเราจะไม่ทำด้วย
อืมใช่
ทีนี้แล้วความเป็นศิลปินอ่ะพอมันต้องมาเขียนเพลงเกี่ยวกับแบบประสบการณ์ความรักของตัวเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
เวลามันนิมิตออกมามันนิมิตออกมาจากอะไรอ่ะวีหมายถึงว่าอ่ะสมมติว่าเราจะเขียนเพลงนี้สักเพลงคือ หรือว่ามันมีในหัวอ๋อเดี๋ยวเรื่องนี้มาเราเริ่มจากเรื่องนี้หรืออะไรมันมาจากอะไร
ก็ก็ประมาณนั้นแหละว่ารู้สึกอะไรอยู่หรือถ้านึกย้อนกลับไปอย่างปัจจุบันโอเค
อืม
happy แต่ว่าเรากลับไปเขียนเพลงอกหักเราก็ไปหยิบบางสิ่งในตอนนั้นมาว่าเอ้ยเราเล่าเรื่องอะไรได้บ้างจากสิ่งนี้
อืม
นอกจากสิ่งที่เคยเล่าไปแล้ววีก็เลยเล่าภาคต่อว่าเคยดู It Again ใช่ไหมตอนนี้มาเพลง Toxic ก็เขียนว่าให้กลับไปรักกับเธอวันนี้ฉันคงไม่เอากูไม่ดู It Again แล้วค่ะอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่มีหนึ่งเพลงที่ฉันน่ะชอบ ฉันบอกบีไปแล้วว่าฉันชอบเพลงนี้มาก ซึ่งฉันฟังวนบ่อยมาก แต่ฉันยังไม่ดู เอ็ม วี เพราะว่าฉันหมั่นไส้ที่เอาพระเอกคนนี้ไปเล่นด้วย
ใช่
ดูเธอดูแล้วใช่ไหมคะ
ดูแล้ว
ยื้อเพื่อเอาอีหมากมาเล่น ฉันเบะปากรอบหนึ่งตั้งแต่พีพีโดนหอมแก้มด้วยหมากแล้ว
ห้ามเบะปากใส่พีพีลูก
ฉันเบะปากใส่
เอาลูก
หมากค่ะ
ลูกเธอลูกเธอ
ลูกนี้ลูก
ในลูกเขาพีพีลูกเขา
อืม
ก่อนที่จะไปดู เอ็ม วี พร้อมวีพี่อยากถามว่ายื้อเพื่อมาจากเรื่องอะไร
ค่ะ มาจากเรื่องของคนที่หมดรักกัน
เออ
ก็อย่างที่บอกว่าต้องตามไปเลิก
อ๋อจากเรื่องนี้เหรอ
ตั้งตามไปเลิกหน้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
ให้ spoil ไหม ให้ spoil ไหม
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวจะดูไง อยากรู้ว่าใครเป็นคนเลือกหมาก
วีเองค่ะ
ตบหนึ่งทีค่ะ
ตะเกียบกระเด็นไปหมดเลย
ทำไมค่ะ
อย่ารังแกน้อง
มันน่านะโดนไปหนึ่งที
หนูเอง
ทำไมแบบวีมีเหตุผลทำไมต้องเป็นพี่หมากนะ
ค่ะ
อ่าอ่ามีเหตุผลไหนว่ามาสิ
ก็คือวี need การแสดง
อ่า
ของของคนที่คนที่มีความสามารถทางการแสดง
โอ้หมาก
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยเห็นพี่หมากในในกล้องที่แบบมีความเป็นหนัง
อ่า
เห็นเห็นจะเป็นกล้องโฆษณากล้องแฟชั่น กล้องละครอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราอยากแบบเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วหน้าพี่หมากมีความ cinematic สูงแต่เรายังไม่ไม่ค่อยได้เห็นสิ่งนี้ก็เลยอยากก็ต้องเล่นต้องเล่นไลฟ์แล้วเชื่อด้วย
อืม
ใช่
เรา close up เขาหล่อนะ
หล่อมากเลยค่ะ
หล่อหล่อจริงมาก
เรามาดูกันดีกว่า
หล่อแบบหล่อเลยอ่ะ
เสียงตอนขึ้นอะเพราะมากเพราะจริง
เป็นคนเป็นคนแบบเสียงลมเพราะมากเสียงแบบเสียงมันค่อยๆอะ
ขอบคุณค่ะ
ๆนี่คือสถานะของเปิดตัวไม่ได้ ถูกไหมในเรื่องตอนนี้ยังเปิดตัวไม่ได้อ่านักแสดงสองคนเปิดตัวไม่ได้ อืม
เนี่ยแหละอันนี้แหละที่ฉันแบบเป็นไรอ่ะไปหาหมอ
ที่ไปหาผู้ชายว่าเจ็บจัง
แล้วฉันหนักกว่าสุด
หล่อจัง
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ๆเนี่ยอันนี้หล่อมาก
I love you ฝนตกกลางกองไปเอง
คำตอบคลุมเครือจัง
ดีมาก
หล่อจังเลย
โอเคค่ะ
พี่ว่าคำตอบท้ายมันคลุมเครือมันแบบอืมแบบน่าจะใช่นะอยากจะเลิกละมั้งเงี้ยมันมันแบบอันนี้เขาเป็นคำตอบจริง
คำตอบจริงๆอ๋อมามา
ๆจากเรื่องจริงอะไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เล่นบ้าไปเลยเล่นบ้าไม่เหลือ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 อ่ะมาถึงความรักครั้งปัจจุบันดีกว่าที่ทำให้เธอสดชื่นขนาดนี้
กี่ปีแล้วนะกี่ปีแล้วนะ
สามปีค่ะไม่เคยคบใครนานขนาดนี้เลยรู้นะว่ามันแบบไม่ได้นานขนาดนั้นแต่สำหรับวีคือนานละ
พูดเองเออเองไม่มองหน้าใคร
กำลังมองหมูอยู่
happy ไหม happy
happy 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 เลย
คือก่อนออกมาเพิ่งคุยกับวีวีเพิ่งบอกว่าเฮ้ยทำไมตอนนี้หนูอยู่ในยุคที่เพื่อนๆแต่งงานมีลูกกันละเรามีบ้างไหมมี plan คิดไว้ในใจไหมไม่อยากรู้ว่าแบบ
มีภาพ
plan ของชีวิตตัวเองก่อนเอาแค่ฝั่งเอาแค่ฝั่งเรา
ก็อยากมีลูกนะ
อืมอืม
อืมก็อยากมีลูกแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะพร้อมเมื่อไหร่เหมือนกัน
อืมแต่ตอนนี้มันอยาก happy
happy
enjoy เก้าจิรายุนี่เขาเป็นเขาเป็นผู้ชายในมุมมองความรักของเราแบบไหนอะ
อยู่ด้วยแล้วสนุกเลยใช่ว่าอยู่ด้วยแล้วตลก
เรารับมือเขายังไงเหรอ
อืมก็ค่ะน่ารักน่ารัก
นี่ว่าความสนุกคือการแบบคาดเดาไม่ได้นั่นแหละ
เขาจะแบบเป็นเป็นมุกที่แบบว่าตลกที่เราตามไม่ทันอะแบบเขาเร็วมากเขาไวมากๆ
เป็นมุกแบบตลกหกฉากที่เขาเพิ่งกลับมาจากกอง
ใช่ล่าสุดคือเนี่ยเพลงเนี้ยช่วยโปรโมทเงี้ยวีร้องว่าไม่จะต้องโกไม่จำเป็นจะต้องโกหกนู่นนี่นั่นเขาแบบไม่แบบถ้าใครไม่อยากต้องโกหกก็ไม่จำเป็นจะต้องโกห้าอย่างเงี้ย
พูดไปแล้วไม่จำเป็นจะต้องโกหกใครจีบใครก่อนอะ
เป็นเป็น
คำถามที่ถูกถามบ่อยเหรอ
เออใช่เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยแล้วก็เป็น area ที่คลุมเครือ
หรอ
ใช่เพราะว่าวีอะรู้สึกว่าวีไม่ได้จีบก่อนแต่ก้าวก็บอกว่าวีอะจีบก่อนไม่ได้มองว่า สนใจใช่ไหม
อ่า
คือตอนตอนโอเลก็เทียบอะไม่นะเป็นเพื่อนกันเลย แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เราทำใจได้ละกับกับการที่อกหักมาอันนั้นอะแล้วก็โสดมานานมากไม่มีคนคุยเลยเริ่มเริ่มเหงาละเริ่มรู้สึกว่า
อืม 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 ต้องหาละ
ได้ได้คำตอบว่าเออ
ถึงเวลาแล้วล่ะ
คือในตอนนั้นอะรู้สึกว่าอืมถ้าเกิดว่าไม่มีแฟนอะอยู่ได้นะ ฉันแบบฉันไม่มีใครเลยก็ได้ตลอดชีวิตนี้ ฉันทำใจแล้วว่าถ้าฉันต้องโสดตลอดไปฉันรับได้
อืม
แต่ก็รู้ตัวว่าชอบมีแฟนมากกว่า เพราะรู้สึกว่าการมีใครสักคนในวันที่เหนื่อยๆอะรู้สึกว่าได้ได้หนึ่งกอดมันจะรู้สึกดีมากๆเลยอะไรเงี้ย แต่พอไปบังเอิญเจอแล้วก็จริงๆไม่ได้บังเอิญขนาดนั้นให้เพื่อน set up ให้ แล้วก็พอเจอแล้วก็เหมือนตอนแรกก็แบบอ่ะลองดูหน่อยดูซิว่าเป็นยังไงอยู่ใน
เล่าเล่าเล่าเหตุการณ์ set up กับเพื่อนให้ฟังได้ไหม
คือเพื่อนวีอะไปปิดเลี้ยงปิดกองอันนึงที่มันทำที่เพื่อนวีทำงาน
อ่า
อืม
แล้วก็ก้าวเขาอยู่ในกองนั้นพอดี แล้วเราก็แวะไปหาเพื่อนแล้วก็แบบเป็น party crasher เนาะโผล่ไปตรงนู้นตรงนี้ชีวิตแบบโสด random ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็แบบว่าไปเจอแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยน่ารักดีนะอย่างเงี้ยดูมีความแบบเอ้ยก็ดูน่ารักอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเพื่อนว่ามึงนัดกินเหล้าดิแบบนัดรวมๆ กินเหล้ารวมๆสิ
มันเศร้า
เออแล้วจะได้แบบไหนไหนขอดูหน่อยคือถ้ามันไม่ work ยังไงมันก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วมันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเสียหายแบบไม่ได้เจอนานแล้วขอดูหน่อย
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงปุ๊บสิ่งที่เพื่อนวีแซวคือบอกว่าพอวีมานั่งปุ๊บนี่คือเพื่อนวีนะนี่คือก้าวนะวีนั่งอย่างเงี้ยคุยทั้งคืน
ไม่โป๊ะเลยเนี่ยสุดๆเนี่ยสุดๆสุด
สนใจสุด
ปิดตัวจากเพื่อนแบบเหมือนแบบปิดตัวใส่เพื่อนเลยอะ
อังดูไว้
แต่เราก็แค่ดูว่าอ่าเธออยู่จุดไหนของชีวิตคุยกันไปกันมาแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ดูแบบมีอะไรใกล้ ๆ กันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองแบบเริ่มเห็นถึงความหาเรื่องเอะเอะเจอกันบ่อย
อืม
แบบวันเกิดอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเอ้ยมาป้าวันเกิดวีอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะนี่ไปทองหล่อนั่งอยู่อารีนั่งรถแท็กซี่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะมีทรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีอะไรเอะเอะแล้วก็ก็เลยลองคุย
อืม
แต่ตอนแรกก็คือคุยแบบกักๆอะเนกอะป้าแบบกลัวหน้าแตกว่าแบบชอบไม่ชอบะ
แต่ตอนนั้นคือเราก็ไม่มีคนมาจีบถูกปะ
ไม่มีค่ะอืม
ใครข้างรักกว่ากัน
ไม่รู้
ตอบตัวเองเถอะ
เออเออวีก็ได้วีวีวี
ตอบตัวเองเถอะ
จริงเหรอแต่วีก็รู้สึกว่าก้าวก็หลงวีนะ
ว้าว
มันชมวีว่าวีสวยตลอดเวลาเลย
เมื่อบ่ายคุยกันว่าอะไรเมื่อบ่ายเมื่อบ่ายก้าวพูดว่าสวยขึ้นปะเนี่ย
เออ
วิดีโอ
วิดีโอคอลกันอยู่
ก้าวถามว่า you สวยขึ้นปะเนี่ย
วีก็บอกว่าก็สวยขึ้นอยู่แล้วทุกวันป้าอะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะก้าวไม่ได้ศิลปินนะก้าวเป็นหมอ ฉีดสะโพกบวมหมดแล้วเนี่ย เป็นหนึ่งยิ้มของวันเว้ย
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมก็บอกว่าชมสวยทุกวันเลยบางวันเรารู้สึกว่าเราไม่สวยอย่างเงี้ยวันนี้แบบรู้สึกไม่สวยเลยเขาก็แบบเธอสวยที่สุดอย่างเงี้ยเออ
ว่าเลยฉันแอบฟังวีถามกลับไปว่า มีอะไรแปลกๆปะเนี่ยทำไมพูดติดติดขัดขัดๆความเป็นชะนีเขาเป็นคนยังไงอะเวลาอยู่กับวีอะ
เออ
ก็เป็นคนแบบค่อนข้างเป็นผู้ชายผู้ชายเลยอะเป็นคนแบบว่าเหมือนต้องอยากได้อะไรต้องบอกนะเพราะว่าคิดเองไม่ได้
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะสุดท้ายแล้วตอนก่อนวาเลนไทน์เหมือนเหมือนก็นั่งคุยกันแบบโต๊ะกินข้าวแบบมีครอบครัววีมานั่ง แล้วก็เป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องมาจากต่างประเทศที่แบบเขาเป็นคู่แฟนกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเออวางแผนวันวาเลนไทน์จะไปนี่กันอะไรเงี้ยแล้วก้าวมันก็นึกขึ้นได้เออว่ะวันวาเลนไทน์ก็หันมากูต้องทำอะไรให้มึงปะ อย่างเงี้ย
แล้วเราตอบไปว่าอะไร
เออเราตอบไหม
อ๋อไม่ต้องเลยวาเลนไทน์เราซีเรียสแค่วันเกิดกับคริสต์มาสเราเราเราสองวันนี้พออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
พอถึงวันวาเลนไทน์ปุ๊บก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจนถ่ายไอจีไปเรื่อยๆ คนหลงได้ดอกไม้เต็มเลย
เริ่มกดดันละเราเริ่ม
ก็เลยลงถ่ายรูปไปแล้วก็แท็กไปหาว่าอยากได้ดอกไม้บ้างแล้ว
เพราะว่าก้าวอ่ะอ่าค่อนข้าง concern ความสุขของของวี
อืม
นึกออกปะว่ารู้ว่าวีต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยให้บอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นคนที่
อืม
open อ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยได้คุยได้คุยหลายอย่างมากเลยอะหมายถึงว่าตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ป่ะจนตอนนี้ได้คุยได้เห็นมุมมองวีในหลาย ๆ มุมเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นเลยอะแล้วพอมาคุยกับวีอะเห็นว่าวีแต่งเพลงจากประสบการณ์ความรักของตัวเองและหลาย ๆ เพลงอะไรเงี้ยเก่งมากเลยเนาะ
วีอะ mental health ดีอ่ะหมายถึงว่าจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ได้ดีอ่ะ
เออ
หมายว่ารู้ว่าควรหยิบตรงไหนมาใช้ประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เวลามัน down มันจะมีช่วงที่แบบจัดการไม่ได้นะ มันมีไม่ใช่
มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่
อืม
แต่สุดท้ายแล้ววีรู้สึกว่า support system ช่วยแบบครอบครัวเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
แล้วแล้ว support เนี่ยที่ที่ช่วยเราในเวลาที่เราช่วยตัวเองไม่ได้
จริง
นี่ไงมันก็เลยมาสู่อัลบั้มนี้ที่มีคอนเซ็ปต์เป็นความแบบ
การรักตัวเองอุ้ยพิธีกร professional
professional มาก
ค่ะ
อ่ะอัลบั้มนี้
ค่ะ
มันจะเกี่ยวกับอัลบั้มที่มีทั้งหมด สิบ เพลงที่เราคุยกัน
ใช่ค่ะ
จะพูดถึงเรื่องความรักอะไรยังไงบ้างในในมวลรวมของอัลบั้มเนี้ย
ในมวลรวมใช่ไหมวีรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นพูดถึงแค่ความรักแบบกับอีกฝ่ายหนึ่งมันคือการรักตัวเองอย่างเช่นแบบเพลงอย่าใจร้ายกับตัวเอง
อืม
มันคือการที่เรารู้ว่าเราจะต้องค่อยๆใจเย็นๆกับตัวเองนะ บางครั้งเราไม่ได้วิ่งตามคนอื่นได้ทันนะแต่สุดท้ายแล้วเราอยู่บนเส้นทางของตัวเองอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะเป็นตัวของตัวเองหรือแบบเพลงระวังเสียใจอย่างเงี้ยก็คือรู้คุณค่าของตัวเองมากพอมั่นใจมากพอที่จะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานคนอื่นว่า
อืม
ก็ฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันมีคนเดียวบนโลก ถ้าเธอไม่รักเธอจะเสียใจเธอพลาดละอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม
แต่แต่จุดเริ่มต้นคือการเสีย self ของตัวเองนะว่าแบบเอ้ยเราดีไม่พอหรือเปล่า แล้วเราก็ได้คำตอบว่าไม่จริงเราดีพอถ้าเราวัดจากตัวเรา
และนี่คือ วี วิโอเลต วอเทีย ค่ะ
เย้
ขอบคุณที่แวะมากินหมูกระทะด้วยกันนะคะ
นะคะ
Enjoy นะคะ
ขอบคุณ
อยู่ด้วยกันหนึ่งวันเต็มๆเลยค่ะโอเคคัดค่ะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่จบขออีก
เออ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 
เดี๋ยวต้องพักวีรู้สึกว่าอัลบั้มเนี้ยของวี Your Girl เนี่ยเป็นอัลบั้มที่ตอนวีเด็กๆวีเสียดายที่ไม่มีคนมาบอกวีให้รักแบบวีไม่มีใครสอนให้วีรู้รู้สึกว่ารักตัวเองจริงๆเป็นยังไง
อืม อืม
อ่ะย้อนไปในเส้นทางความสัมพันธ์ของวีวีถึงเลือกคนผิดมาตลอด ใน moment ที่แบบความสัมพันธ์มัน toxic ปุ๊บเราก็ไม่เดินออกมา เพราะว่าเรารักตัวเองไม่เป็นเราก็แบบ ให้เกียรติตัวเองไม่เป็นมากพอที่จะรู้ว่าต้องเดินออกมาตอนไหน
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเวลาผ่านไปเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราค่อยๆเรียนรู้ที่จะรักตัวเองยังไงที่เราแล้วเราจะเลือกได้ว่าอะไรที่ดีกับเราจริงๆแล้วคือก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยใครที่ฟังอัลบั้มเนี้ยอยากให้อย่างน้อยแบบหันกลับมามองตัวเองแล้วก็แบบรักตัวเองได้ในแบบที่ตัวเองเป็นจริงๆหยุดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็ถ้าใครที่เขาไม่ได้มองเราในแบบที่เราคาดหวังก็เขาถ้าเขาไม่ได้อยากอยู่ในชีวิตเราก็ปล่อยไปเพราะว่าสุดท้ายคนที่จะอยากอยู่ในชีวิตเราเขาจะรักเราในแบบที่เราเป็น
นี่แหละค่ะอัลบั้มใหม่ของวิโอเลต
นะ
ดีเนี่ยปิดให้สองรอบเลยดีนะคนข้างหลังแทบจะตบมือด้วยแหละ